เทคโนโลยีโดรนนะครับปัจจุบันเนี่ยและอนาคตเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่เปลี่ยนเกม
นาวาอากาศโทพิทักษ์ ประกรแก้ว ผู้อำนวยการฝึกอบรมระบบอากาศยานไร้คนขับ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ให้ข้อมูลว่าเทคโนโลยีโดรนกำลังพลิกสมการรบอย่างสิ้นเชิง ต้นทุนลดลง แต่ประสิทธิภาพสูงขึ้น จากงานวิจัยด้านระบบยานไร้คนขับที่เพิ่มขึ้นกว่า 5 เท่าใน 20 ปี ล่าสุดเรากำลังเข้าสู่ยุคโดรนแบบสวอร์ม บินเป็นฝูง ประสานงานกับระบบ AI ที่ระบุเป้าหมายและโจมตีได้พร้อมกัน ซึ่งถือเป็นหัวใจของสงครามเบ็ดเสร็จยุคใหม่
การเดินอากาศ เราจะจำเป็นต้องเรียนครับแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศจะต้องรู้ด้วยการทำงานตรงนี้ใครเร็วกว่าคนนั้นก็จะได้เปรียบทางอากาศจะชนะในการรบ
นั่นหมายความว่าสนามรบไม่ได้จำกัดอยู่ที่แนวปะทะอีกต่อไป แต่สามารถพุ่งลึกถึงพื้นที่ชั้นใน โครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้แต่ใจกลางเมือง โดยไม่ต้องส่งกำลังคนไปเสี่ยงอันตราย
จากปัญหาที่เรามีข้อพิพาท กับประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละครับและทำให้เรารู้ว่า เรื่องของ ยุทธภัณฑ์แล้วก็เทคโนโลยีด้านอาวุธของเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องวิจัยและพัฒนาแล้วก็สามารถสร้างและผลิตเองหลายครั้งนะครับที่เรามีปัญหา เราไม่สามารถเอาเงิน นะครับไปซื้อเทคโนโลยีมาใช้วันนี้พรุ่งนี้เราไม่สามารถซื้อมาแล้วพรุ่งนี้เอาทหารไปใช้ได้เลยเทคโนโลยีโดรนเนี่ยนะครับในประเทศไทยในช่วงแรกเนี่ยเราจะรู้จักมันจาก มัลติโรเตอร์นะครับก็เลยเรียกโดรนในหมู่ของนักเล่นกีฬา RC เครื่องบินวิทยุบังคับแล้วก็มาแพร่หลายนะมากเลยนะครับในสื่อมวลชนจริงๆแล้วนะในความหมายของโดรนใน นานาชาติหรือตามมาตรฐานสากลเนี่ยครับโดรนเนี่ยครอบคลุมไปถึง4มิตินะครับในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับมิติบนฟ้ามิติบนดินเรียกยานยนต์ไร้คนขับ มิติบนผิวน้ำเรียกเรือผิวน้ำไร้คนขับก็ได้ครับแล้วก็มีมิติใต้น้ำเรียกว่ายานใต้น้ำไร้คนขับสำหรับรูปแบบสงครามนะครับในยุคต่อไปจากนี้ครับ เทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบการรบนะครับอันนี้เป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะครับยกตัวอย่างของรัสเซียยูเครนนะครับในส่วนของผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับคิดว่าประเทศยูเครนเนี่ย เป็นประเทศเล็กไม่น่าจะต่อกรกับรัสเซียได้เกิน1เดือน2เดือน แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถทำการรบต่อสู้บนความขัดแย้งของเขาเนี่ยได้เป็นปีๆเลยครับนั่นก็คือมีเทคโนโลยีโดรนเอาโดรนไปทำลายเครื่องบินเอาไปทำลายรถถัง ซึ่งทำให้ ศักดิ์สงครามเนี่ยมันเปลี่ยนจากประเทศที่มียุทโธปกรณ์ที่ได้เปรียบเขาใช้เทคโนโลยีโดรนนะครับถ้าเราติดตามข่าวแม้กระทั่งโดรนกระดาษเอามาติด หัวรบเอามาติด TNT แล้วก็วิ่งชนก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับ ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยประเทศเราเป็นประเทศเล็กงบประมาณในเรื่องพวกนี้ที่จะพัฒนา ทางด้านความมั่นคงเนี่ยก็มีค่อนข้างจำกัด นะครับแต่เราก็ไม่หยุดนะครับที่จะมองไปข้างหน้าแล้วก็วิเคราะห์นะครับ ข้อมูลแล้วก็สิ่งแวดล้อมสภาวะแวดล้อมต่างๆนะครับว่าจะทำยังไงให้เรา สามารถมีเทคโนโลยีที่จะป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบแล้วก็แม้ในยาม ที่เราไม่ได้รบเนี่ยเทคโนโลยีพวกนี้ก็ยังมีประโยชน์ในการมาช่วย ในการพัฒนาประเทศ นะครับช่วยเหลือในยามที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนภัยพิบัติต่างๆ
นาวาอากาศโทพิทักษ์เขาย้ำว่าสงครามรัสเซียยูเครนเป็นบทเรียนชัดเจนว่าโดรนสามารถสร้างผลกระทบทั้งเชิงยุทธศาสตร์และจิตวิทยาใช้โจมตียานเกราะทำลายแนวรับ หรือบั่นทอนขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามได้และประเทศไทยเองกำลังอยู่ในช่วง Golden Moment ที่มีโอกาสก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตและส่งออกโดรนในเวทีโลก
สำหรับประเทศไทยเองเนี่ย มีการ วิจัยและพัฒนาโดรนนะครับเราพยายามจะพึ่งพาตัวเองตามพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาแล้วก็ยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเราเองในทุกๆด้านไม่แม้กระทั่งเรื่องของเทคโนโลยีป้องกันประเทศครับนะครับเราก็เลยมีโอกาสได้ยกระดับนะครับเป็น กฎหมายทางด้านวิจัยและพัฒนายุทธภัณฑ์เนี่ยเป็นของสถาบันเองนะครับก็คือ เป็นพรบเทคโนโลยีป้องกันประเทศ 2562 ทำให้อำนาจหน้าที่ของเราเนี่ยขยายขอบเขตมากขึ้นนอกจากแค่วิจัยและพัฒนาต้นแบบครับเรายังสามารถร่วมกับกองทัพ หน่วยงานวิจัยหน่วยงานการศึกษานะครับแล้วก็ภาคเอกชนในการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศให้กับประเทศเราโดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเนี่ยครับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2554 นะครับเป็น Pilot Project ร่วมกับกองทัพเรือ กองทัพบกกองทัพอากาศนะครับต่อเนื่องมาเรื่อยเลยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ย ตัวสถาบันเองก็ได้ วิจัยและผลิตโดรนที่เป็นมาตรฐานทางทหารนะครับให้กับกองทัพบก แล้วก็ มีโอกาสส่งมอบให้นำไปทดสอบทดลองใช้งานแล้วก็อีกหลายๆยุทธภัณฑ์อีกหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับที่เรา สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยได้ เริ่มต้น แล้วก็ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อให้ประเทศไทยเรามีเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ ทำเองใช้เองในประเทศได้ แล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของกองทัพให้ได้อย่างยั่งยืน ในยามวิกฤตผมเชื่อครับ ไม่มี คนชาติไหนรักผืนแผ่นดินไทย หรือรักประเทศไทยเท่ากับคนไทยด้วยกันเอง นะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญครับที่เราจะช่วยกันผลักดัน ส่งเสริม แล้วก็ให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเราเนี่ยเติบโตและ ก้าวหน้านะครับไปถึงขั้นที่ลดการนำเข้านะครับ มุ่งเป้าการส่งออก แล้วก็สร้างงานสร้างรายได้ ส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยด้วยครับ
โชติมาจันคงสืบสวนความจริง รายงาน